สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผม ต้ออีสานพลัดถิ่นครับผม มื้อนี้เห็นบ่พี่น้องนี่พาพี่พาน้องมายามกุ้งครับผมดักไว้มื้อวาน ทั้งหมดสิบเจ็ดหลังเนาะครับเนาะ ทั้งหมดสิบเจ็ดหลังครับผม ฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อวานวังหาโมงแรงหกโมงแรงเมืองสภาพครับผม สงสัยสิได้งมหาคือเก่าพี่น้องกับดัก บ่ฮู้ว่าสิอยู่ครบบ่เมื่อวานนี้น้ำแทบบ่ไหลเลยพี่น้องมึงมื้อนี้เดียว โอ้ยพี่น้องเอ้ยดักยามใดเป็นอย่างนี้ทุกเทื่อพี่น้องเอ้ยเข้าก่อนก็ได้งมหาเสียไปสองอันหาบ่พอ เดี๋ยวนี้ก็คือสีเสียอีกเว้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงสภาพหมายครับเป็นคลองที่ผมมาใส่ประจำมา อยู่นี่สี่หลังพี่น้องเนี่ยอยู่หมองเนี่ยหลังหนึ่งอยู่ฝั่งพูนอีก สองแล้วก็อยู่แง่นี่อีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวลุ้นกันครับพี่น้อง บ่ได้ลุ้นว่าสิถึกบ่ถึกได้ลุ้นว่าสิหาพอบ่ครับดัก <laughs> ไปลุ้นกันครับผม หลังแรกพี่น้อง โอ้ยเหลืออยู่พี่น้องนึกว่าจะบ่เห็น <laughs> ผูกเชือกให้เสาไว้เดี๋ยวขออภัยด้วยพี่น้องอย่าขออนุญาตแกะก่อน อืม นี่นะผูกเชือกให้เสาไว้พี่น้อง <laughs> นี่ครับผมหลังแรก หลังแรกเป็นยังไง มิดจัด โอ้ถือกันยังไง โอ้ถือกุ้งหน่อยเดียวไว้พี่น้อง เออกระปูอีกตัวหนึ่ง <laughs> หลังที่สองครับ ปิ่นปางงางพี่น้องอู้ ไหนล่ะอู้ปลาไหลพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแกะเสือกก่อนเด้อพี่น้อง อู้ถึงปลาไหลสองถึงสามเนี่ยพี่น้องขออภัยครับใส่โทรศัพท์ไทยอะภาพอาจจะสั้นๆแน่ ไหนล่ะ อืม อืมลองมือครับผม อู้ โคตรปลาไหลเลยครับอู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าโตครับพี่น้องปลาไหลเก้าหูสิบวะ กูประจำกูเก้าครับผมนับ เนี่ยตำตำเก้าโตครับจะโตเป็นไงพี่น้อง อู้ จะพอดอกหลังหันบ่ถือพี่น้อง มาถือหลังนี้เบิด มีตัวสวยอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องปลาไหล บ่เก้ากับสิบละ อ๋อกุ้งบ่ถือเลย <laughs> นี่นะหลังต่อไปพี่น้องเดี๋ยวแกเสือกก่อนอู้ไอ้ยังล่ะ หลังที่สามครับผม อู้น้ำพัดไหลครับพี่น้องเลย ที่อยู่มีตัวเห็นบ่ อู้มิดจับ <laughs> อุ้ยปลาไหลพี่น้องปลาปลาไหลอีกแล้ว อู้หนึ่งสองสามพี่น้อง ปลาไหลสามตัวครับผมเนี่ย อู้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องแล้วก็รุ่นหลานมันสองตัว <laughs> อู้กุ้งบ่ถืออุ้ยกุ้งถือหน่อยนึงพี่น้องพอได้ก้อยอยู่ เนี่ยปลาไหลสามครับ อู้สองสามหลังเลยปลาไหล จะโตแล้ววะ สิบกว่าตัวแล้วพี่น้องบ่ต่ำกว่าสิบสองครับปลาไหล สิบสองบวก <laughs> สุดยอดเลยครับไปลุ้นกันต่อหลังที่สี่ครับผมคุณหลักฟังคุณหลักขามก่อน หลังที่สี่ครับผม อู้ หลังนี้บ่เคยพลาดนะใส่แต่ละเทือนี่แต่มื้อนี้เป็นอย่างไร อุ้ยถือกระปูตัวเดียว <laughs> กุ้งอีกหยุมหนึ่งพี่น้อง ถือกระปู อืมแปลกว่าเที่ยวนี้คือบ่ค่อยถือว่ะ บ่เป็นหยังครับผมเต็มๆหลังที่หกครับพี่น้อง หลังที่ห้าเมื่อกี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องก้อยไปซ้ำถือลักพี่น้องหลังที่ห้าว่าหั่นโอ้ยพวกลักกระจอบใจสิลักกันอีหลีครับผม ละเงิดไหล อือ หลังนี้เป็นยังไงโอ้ปลาไหลตัวหนึ่งปูตัวหนึ่ง โอ้ยหัวเสียเลยพี่น้องเอ้ยว่าหั่น ถือลักครับผม นี่ครับปลาไหล จอบไปจอบเสียสองหลังแล้วพี่ไอ้สี่หลังแล้วรวมทั้งหมดน้ำพัดเสียไปสองแล้วก็ถือลักสองเป็นสี่พี่น้อง มองเนี่ย ขนาดใส่จมใส่ไว้ในคลองหน่อยๆเลยพี่น้อง ยังเห็นอีกโอ้ยเงือดไหลครับผม หลังที่เจ็ดครับผม อยู่ไหนหลังนี้บ่เสีย ในคลองใหญ่บ่เห็นพี่น้อง ถ้าดักในคลองหน่อยเลาะหน้ามันเห็นหลัก อู้ปลาไหลอีกแล้ว อู้มีปลาไหลสู่หลังพี่น้องปลาไหลสอง กุ้งอีกปูอีกอู้กุ้งกระไรพี่น้องนี่ครับ เห็นบ่ปลาไหล ปลาไหลสองเอียนสอง กุ้งอีกหยุมหนึ่งครับ อู้ปลาไหลสิบกว่าโตแล้วพี่น้องหากโตบ่ใหญ่ ถ้าโตใหญ่นี่ผมว่าอุ้ยหลายโลแล้วครับ <laughs> นี่ครับ สุดยอดสุดยอดไปเทออก ไอ้ส่วนกับดักนี่ผมบ่ได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อผมสิแกะกุ้งแกะไอ้ปลาออกแล้วผมก็สิใส่ทิ่มไปต่อเลยอื่นค่อยมามึงใหม่ หลังที่แปดครับผมหลังนี้ยังอยู่บ่เสีย <laughs> โอ้เสียดายพี่น้องเสียไปหลังนึง หลังนึงก็ร้อยนึงเด้แต่ก่อนผมซื้อร้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนมันแพงสมัยมันก็ราคาห้าหกสิบแล้วก็ เป็นยังไง โอ้หลังนี้บ่มีปลาไหลเลยโอ้ยมีแต่กุ้งกับ พี่น้องโอ้ยกุ้งกับปลาสอยหลายคัก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจุ่มให้มึงพี่น้องเด้อ นี่ครับผม เห็นบ่พี่น้อง กระปูสองปลาสอยหลายเติบแล้วก็กุ้งครับผม มันมันมานะไปคุณต่อครับผม หลังที่เก้าครับผม เสือกยาวแน่พี่น้อง บ่ต้องโยนไปไกล ที่เก้า อู้ถึงจะกุ้งครับผมกับกระปู ดักกุ้งก็ต้องเอากุ้งนะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ครับกระปูตัวหนึ่งปลาสอยตัวหนึ่งแล้วก็กุ้งยุ้มหนึ่ง ก้อยก้อย นี่ครับผม ไป ขออนุญาตแกะออกก่อนพี่น้องเนี่ย ในกระสอบนี่แหละที่ได้มาตัวกระปู ปูไต เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะพี่น้อง หลังที่สิบครับผม <coughs> หลังที่สิบ อู้พอกระปูละตัวหนึ่ง <laughs> อู้ บ่ถือเลยพี่น้องหลังนี้ อู้กุ้งหลายอยู่ตัวนี้อู้นึกว่าบ่ถือพี่น้องมึง พี่น้องเห็นบ่นะครับ ปลาสอยสองตัว กุ้งอีกแล้วก็ปูอีก อู้มันมัน เดี๋ยวให้ญาติแกะออกก่อนพี่น้อง หลังที่สิบเอ็ดพี่น้อง แต่ได้ยามสิบหลัง <laughs> เอาหลักไปหลังหนึ่ง <laughs> เออ ยังไงโอ้กระปูสอง ปลาไหลบ่มีเลยช่วงนี้ปลาไหลบ่มีเลยพี่น้อง ปูสองปลาสามกุ้งอีก นี่ครับผม ปูสองปลาสาม พี่น้องเมืองหลังนี้ครับผมหลังที่สิบหกครับผม เมืองอย่างนี่ เอเล่เลยครับผมเอ้ยปลาหาหกโตกับปูเป็นสิบครับผม <laughs> อู้มึงจะ กุ้งกระไรพี่น้องปูกระไร เออมันมันมันพี่น้องแต่ก็บ่ค่อยอยากให้เขาแล้วก็ปูมันกัดมันหนีบกับดักขาดเบิด น้องมึง น้องเห็นไหมครับนะ ครึ่งโลได้ครับเฉพาะกระปูนี่ <laughs> ไปลุ้นต่อครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องมึงครับ อย่างไง ปลาไหลไงครับผม ปลาไหลไงกับปลาบู ปลาบูไงแล้วกับปลาขะแยงตัวหนึ่ง อู้กุ้งอีกมันๆพี่น้องหลังสุดท้ายเดี๋ยวไปลุ้นผลงานกันอยู่บ้านพี่น้องเดี๋ยวผมจะแกะให้มึงอยู่บ้านหมดแล้วครับผม แกะออกเรียบร้อยพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับนี่ครับผลงาน เป้าหมายหลักคือกุ้ง กุ้งน่าจะได้ประมาณ เกือบสองโลพี่น้องเกือบสองโลอยู่โลกว่าเกือบสองโลอยู่โลไปๆแล้วก็นี่พี่น้อง อย่างที่สองปู ปูน่ะประมาณโลหนึ่งครับผม ปูก็ถือไหลแล้วก็ย่างต่อมาพี่น้องมึงจะ ได้ปลาไหลทั้งหมดสิบแปดตัวครับผมดักกุ้งแต่ว่าได้ปลาไหลสิบแปดตัว <laughs> มึงครับผม อืม กุ้งก็ตัวงามเลยครับกุ้งเกือบสองโลอยู่ละ โลแปดโลเก้าอยู่ เหลือแต่ปลาไหลเลยพี่น้องเนี่ย ได้สิบแปดตัวครับตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่อยู่สองสามตัวนี่ครับมันตายสามตัวใหญ่กว่าหมู <laughs> แล้วก็ปลาบูปลาสอยพี่น้อง สูตรเหยื่อนี่เขาทุกเขาทุกอย่างครับพี่น้องเขาทุกปลาปลาไหลปลาบูกระปูปลาสอยเอียนกุ้งปลาซิว ส่วนสูตรเหยื่อกะเขาไปเมืองในคลิปเก่าเลยนะพี่น้องเด้อผมเฮ็ดไว้อยู่จากสามสี่คลิปพุ่นละครับผม กดเข้าไปในหน้าช่องแล้วกดคำว่าวิดีโอดัดบนจอนะครับเนาะเราก็เลื่อนหามันครับ มันจะเกิดวิดีโอทั้งหมดนะครับ มีอยู่สามสี่คลิปนะครับ ที่ผมสอนวิธีผสมเหยื่อนะครับเนาะผสมสูตรเหยื่อปลาไหลสิบแปดตัวครับผม เงือดไหลปูโลกว่า กุ้งสองโล สวยๆพี่น้อง ไป ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ด้วยพี่น้องเออเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ร่วมสนับสนุนช่องน้อยๆนะพี่น้องเนาะแค่ ชมคลิปชมโฆษณาเนี่ยจักหน่อย พี่น้อง นี่คือรายได้หลักเนาะพี่น้องเนาะ คอยฟังคอยมึงเนี่ยโฆษณาครับผู้สนับสนุนหลักนะครับเนาะ เพื่อมี ต้นทุนในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผม